โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ กับยากมากเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย ยากมาก เอ่อ แล้วก็ ไปที่บวชเฉพาะกิจ กับ DLC เส้นทางสู่เจ้าแห่งโจรสลัด ผู้ไร้เทียมทาน วันนี้จะเป็นผมสีฟ้า นิจิ อันนี้ยงจิ นิจิ จิจิ อ่า
ゴミ掃除なら楽なもんだ。
สายกลางอากาศอีกแล้ว เราจะเรียง skill แบบเก่าไหม มี skill อะไรน่าสนใจไหม ไม่มีนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ท่าที่เคยมีอ่ะ สามคนมารุม อย่างนี้เราจะลองเอาท่าไม้ตายไปท่าเดียวนะ รู้สึกมีท่าเดียว อันนี้เป็นพุ่งโจมตี ซ้ายขวาบริเวณกลางอากาศ นี่ท่าเฉพาะ ส่วนอันนี้เป็น อ้าว นี่มันของอิจิจินี่ มีสามดาวอยู่อันเดียว อะไรวะ งั้นเอาสองท่านี้ไปนะ เดี๋ยวลองดู คอมโบ พันธมิตรศัตรูเขตแดน คำใบ้ คืออะไร คอมโบครับ นิจิสามารถใช้พลังของเรสสูตอ่า ที่บินได้ป่วนศัตรู การใช้เคลื่อนที่สายฟ้าในความเร็วนี่ยอดเยี่ยมเลย โอเค อ่ะ ก็กดอะไรไป ทักษะ หัวรั้น อันนี้ ถ้าต่อสู้พิเศษแรงใช่ไหม อันนี้เหมือนเดิม ระเบิดพลังแล้ว พลังชีวิตเพิ่มขึ้น เพิ่มพลังโจมตีของระเบิดพลัง เพิ่มพลังโจมตี เมื่อโจมตีศัตรูแข็งแกร่ง โอ้ เออ เออ แบบ แบบ อิจิจิ โอเค มีอะไรเปลี่ยนไหม ทุกคนอยากให้เปลี่ยนอะไร หัวรั้นไหม เปลี่ยนหัวรั้นเป็นอะไรอะ ถ้าเปลี่ยนได้ กระเด็นก็ดีนะ เอาแบบไป เอาแบบอิจิจิไปแล้วกันนะ ดูว่าความสามารถมันจะแตกต่างกันสักแค่ไหน คราวนี้แต่คราวนี้มันท่า ท่าไม้ตายท่าเดียวนี่ดิ จะ work เปล่าวะ <laughs> จะ work เปล่าวะ อยากเอา อยากเอาโหลด skill เร็วไปวะ ลุยเลย ไม่เสียเวลา เบอร์สอง เป็นพี่คนที่สองอะ
お前か、海賊王無双の座が欲しいやつってのは。
นี่ พลังสายฟ้าครับคนนี้
ここに集う海のつわものどもをなぎ倒し、
อิจิจิเป็นพลังลำแสงใช่ไหม สีแดงๆ
俺のところまでやってきな。
เนี่ยเป็นสายฟ้าช็อตๆ พุ่งเข้าใส่ อันนี้เป็นพุ่งเข้าใส่ด้วยตัวเองเว้ย แต่อิจิจิเป็นให้น้องมาพุ่งใส่
全て破壊しろ。
โอเคมา เอาไป นี่แน่ เฮ้ย ท่าสองเหมือนกัน แล้วท่าแรกอะ ท่าแรกก็ ท่าแรกเป็นสะบัดผ้าคลุมนะ ท่าสามไม่เหมือนท่าสามไม่เหมือนหนึ่งสองสาม ช็อตเนี่ย หลบ เอาระเบิดพลังเฉยเลย ระเบิดพลังเฉยเลย นี่แน่นี่เนี่ยอันนี้ท่าสองแล้วท่าแรกอะ ถอยก่อนถอยก่อน จะรุนแรงกันไปละ ข้าไม้ตายดู โอ้โห ดาบสายฟ้านะรู้สึก รู้สึกจะเป็นดาบสายฟ้า เอาไป ท่าปกติลำแสงนี่อิจิมาช่วยว่ะ แล้วนี้อะไร อันนี้เป็นแบบว่าไอ้นี่ไปเอง อันนี้ท่าเฮ้ยท่าสามท่าสามมันแบบว่า ท่าไหนดีวะ นี่ท่าธรรมดานะ ยังโหลดไม่เสร็จเราเอาท่าไม้ตายมาท่าเดียว เอาไปเลยท่าไม้ตาย ดาบสายฟ้าความเร็วแสง รู้สึกว่า หลบหนวดขาวก่อนหนวดขาวหนึ่งสองสามสี่ท่าสี่ เอาไปท่าธรรมดา ผมว่าท่าธรรมดาก็พอแล้ว ท่าธรรมดาใช้เจาะเกาะ เฮ้ยหลบหนวดขาวจะจับเรา โอเค เอาไปลำแสงอิจิจิโอ้โหช่วยได้เยอะลำแสงอิจิจิช่วยได้เยอะผมว่าท่าสี่ดีสุดแล้วเนี่ยจุดช็อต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 ท่าไม้ตาย หยุดเคลื่อนไหว โมโก้กำลังจะไปหวันแล้ว เหลือหนวดขาว ความเร็วแสง ใช้ได้ระเบิดพลัง ระเบิดพลังหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ท่าแรกถอยหนึ่งสองสามสี่ ความเร็วแสงนี่ลำแสงต้องเรียกว่าลำแสงในอิจิจิมันลำแสง ดาบความเร็วแสงธรรมดา มีดาบความเร็วแสงไม่ธรรมดากับธรรมดาครับ นี่อันนี้แบบไม่ธรรมดาอ้าวยังไม่ทันกดตายซะแล้ว เอาไปเลยแบบ ซีเรียส <laughs> ลำแสงดาบลำแสงลุยต่อสิครับรออะไร เดี๋ยวก่อนนะเอาหนวดเอาหนวดดำได้ไหม ลำแสงปกติ ไม่ ต่อไปก็หนึ่งสองสามสี่ช็อต ช็อตแล้วหมุน แล้วก็พุ่งใส่ว่ะ ดาบความเร็วแสงปกติ แล้วแบบไม่ปกติล่ะ อยากเห็นเหรอแบบไม่ปกติ ลงพื้นก่อนแล้วค่อยกด มันจะได้ตำแหน่ง ตำแหน่งว่าโดนโดนป่ะ หนึ่งสอง อิจิจิช่วยด้วย พี่ชายพี่ชายช่วยด้วยเลย ตีแน่กระโดดถีบ เออไปหนวดดำมันหนาเอามาลุมใกล้ๆกัน นี่แน่ ท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายกดไม่ติด ในเมื่อกดไม่ติดก็มาหลบอยู่ตรงนี้ก่อนกดติดแล้ว เอาไปท่าไม้ตายดาบลำแสง ต่อไปพี่ชายช่วยด้วย เออปล่อยปล่อยไว้เยี่ยม เอาอีกธรรมดา ดาบลำแสงธรรมดาโดนใครวะโดนใครตายไม่รู้ เดี๋ยวก่อนล็อกเป้าล็อกเป้าก่อน หนวดดำก็ยังไม่ตาย หนึ่งสอง ท่าสองดีกว่าต่อยหมัดรัว นี่ต้องท่าสามแล้วหนึ่งสองสามถอดทะลวง ได้แล้วลำแสงปกติ เอาไปอิจิจิช่วยด้วย ได้อยู่นะได้อยู่ท่าธรรมดา ช็อตช็อต นี่นะท่าไม้ตาย นี่ขนาดเอากันกระเด็นมานะเนี่ย เวลาโดนลุมก็ไม่รอดอยู่ดีอะ เนี่ยเวลาโดนลุมก็ รัวๆอย่างเงี้ย ดาบลำแสง ปล่อยออกไหม มา หนึ่งสองสามสี่ โดดตึม เยี่ยมหนึ่งสองสามทะลวง ท่าไม้ตาย หลับลำแสงเอาหือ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 ขอระเบิดพลังแป๊บขอไปเก็บ skill ขอไปเก็บ skill แป๊บ โอเคเก็บ skill ได้ ระเบิดพลังกันตาย คราวนี้ใครเป็นรายต่อไปอิจิช่วยด้วยครับเยี่ยมมาก อิจิช่วยไว้ เอาไป คุณพี่ไปแล้วก็คุณน้อง ลำแสงสายฟ้าความเร็วสูง บิ๊กมัมนี่ ตัวยากเลยบิ๊กมัมอ้าวนี่ใครอะ ไอ้รู้สึกท่าแรกมันจะเรียกพี่ชายมานะ ท่าสองเรียกน้องชายมาท่าสาม ท่าสามก็เรียกน้องชายมาว่ะ หนึ่งสองสามสี่ท่าไม้ตาย ดาบสายฟ้าความเร็วสูง ตายไหมล่ะ ลำแสงพี่อิจิจิเยี่ยมมากคุณพี่เบอร์หนึ่ง เมื่อคุณพี่เบอร์หนึ่งมาเราก็ไปต่อ ช้างเหรอ ช้างเหรอครับนี่ความเร็วแสงธรรมดาหนึ่งสองสามสี่น้องชายออกมาช่วยพี่หน่อย กระโดดตื้บมัน ยังไม่หมด ยังไม่หมดต่อเนื่อง skill โหลดเร็วต้องรีบใช้ เฮือ พุ่งใส่ปรึม เสร็จแล้วลาก่อน ซุปเปอร์ลำแสง ความเร็วสูง ฮ่าพุ่งใส พรวดพรวดพุ่งออก พุ่งออกพุ่งใส นี่แน่ เพื่อพลังคีป โจมตี จอกเกาะหนึ่งสองสามสี่ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ ช่วยหน่อยพี่ชายเยี่ยมมากพี่ชายมาช่วยระเบิดพลังเลย ระเบิดพลังรอ ขาสองต่อยรั่ว ทำไมต่อยทะลุอะ ต่อยต่อยลองไม่ล็อกเป้าดิหนึ่งสองต่อย หยุดอย่าได้ใช้ท่าอะไรทั้งนั้น ตายไหม ผมมี skill ที่ไว้ ปราบ skill ที่ไว้ปราบโอ้ยมันเกาะป่ะ หนึ่งสองสามสี่ skill ที่ไว้ใช้ปราบ พี่ชายมาช่วยหน่อยดีมากลำแสงพี่ชายมันยอดเยี่ยมมาก เอาไปอีกฟันด้วยตัวเองก็ได้หนึ่งสองนี่แน่ หนึ่งสอง ต่อยรัวต่อยรัว ท่านี้ไม่ค่อยโดนเลย ลาก่อน เรียบร้อย เฮ้ยผมว่า เอาท่าไม้ตายมาท่าเดียว work กว่า เพราะว่ามันได้ใช้ท่ารัวๆเร็วดีนะแต่ต้องดูเวลารวม
何が海賊王無双だ。
เวลาโดยรวมจะ
海軍の目が黒いうちは好き放題させん。
ดีจริงหรือเปล่า อันนี้จะตัวพุ่งอิจิจิจะปล่อย ปล่อยนิจิออกไป เอาไปลำแสงที่คลาดแล้วก็ฟันด้วยตัวเอง เยี่ยม เอาใคร เอา เอากิซารุเหรอ กิซารุมันอมตะอยู่ดิข้าไม้ตาย ดาบความเร็วแสง นี่ไง ระเบิดพลังสิครับ ถึงผมจะเป็นเบอร์สองแล้วเราต่อย ต่อยให้หมดอะต่อยให้หมดได้ไหม ความเร็วแสง ลำแสงระเบิดอือหือ ไม่ work เลย หนึ่งสองสาม ดูท่าสาม
命の保証はできやせん。
เอาไปครับ ท่าใหญ่ลำแสงท่าใหญ่ มันมีท่าเล็กกับท่าใหญ่นะถ้าท่าใหญ่มันก็จะเป็น cutscene ลำแสง ตูม เยี่ยมมากเฮ้ยเขาเขาน็อกกันอยู่ ทำไมเราไม่โจมตีกันตรงน็อก
地獄へ落ちてくんな。
มานี่เลยครับมานี่เลยครับทะลวงครับ ทะลวงครับลำแสงทะลวงครับ ไม่โดนนะเป็นร่างอันนี้อยู่ เดี๋ยวก่อนจะหมดแล้ว เฮ้อคุณพี่มาช่วยน้องหน่อย เรียกคุณพี่ออกมาช่วยเยี่ยมมาก เรียกคุณพี่ออกมาช่วย เปิดท่าใหญ่เลย แย่แล้ว ปลดล็อกเป้าก่อน ไปหาคีปตีแป๊บ พุ่งก็ใส่คีป พุ่งหนีคีป ตายไปหนึ่ง โอเค จะตายแล้วหนึ่งคน เรียบร้อย แปลงร่าง เลือดไม่เด้ง ต้องแปลงร่างสักหน่อย มาเลย อาคาอินุ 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 กระโดดตึม ไม่ตาย ก็ต้องตายด้วยท่านี้ ท่าใหญ่ ฟันความเร็วสายฟ้า ไม่ตายจริงๆด้วย นี่แน่ ความเร็วสายฟ้าธรรมดา ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง พี่ชายระเบิดแสงหน่อย ทำไมไม่โดนเลย คุณพี่ ฟันเองก็ได้ โชเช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  เยี่ยมมาก พุ่งเขาใส่ตึม เคลียร์คีปข้าต้องการคีปพุ่งเขาใส่ป๋อง เอาไประเบิดแสง
のはお前か。
ฝันเองโชเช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 
それだけの力があるか試してやる。
เดี๋ยวก่อนเลลลี่จะออกมาแล้ว รอเลลลี่ก่อน อ่าจับจังหวะได้ จับจังหวะได้ ถ้าบนพื้นไม่ค่อย work เท่าไหร่ เอาไปครับระเบิดแสง ท่าไม้ตาย อุ๊ย ทำไมไม่กระตุกล่ะครับ ท่าไม้ตายมันแรงอยู่แล้วทุกคนรู้ดี หนึ่งสองสาม พุ่งใส่ เอาตัวหายเอามานี่นี่แน่ฟันต่อเนื่องเออล็อกเป้าพอล็อกเป้าก็จะเห็นแต่ตัวเนี้ย ระเบิดพลังสู้ก็ได้มา หนึ่งสอง ห้าสอง โอ้โหโดนท่าอะไรวะ เรียบร้อยไหม ฟันต่อเนื่อง ทีเดียว ทีเดียวแล้วบินต่อได้บูทออนบูท เวลามันหมุนแล้วมันควงดูดิไม่เวียนหัวเลยวะ อะไรครับกราฟ ดาบลำแสงสายฟ้าความเร็วสูง ว่าไง โดนดาบความเร็วแสงเข้าไป มองอะไรไม่เห็นเลยครับเติมก้อนหินนี่ อะไรครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จแล้วพาเสร็จโอ้ยโดนสวน พุ่งใส่หัว หัว ฟันธรรมดา แล้วฟันแบบไม่ธรรมดา โชเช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 โอ้แต่พูดโคบี้ กราฟจะไปหวันแล้วโคบี้ยังพูดอยู่เลย อ้าวอ้าวพุ่งไปไหนแล้วเนี่ย ช็อต ช็อตเหรอ ระเบิดเหรอกราฟกราฟระเบิดทำไมหนึ่งสองสาม หมัดสายฟ้า ฟันธรรมดาเยี่ยม หนึ่งสองสามหมัดสายฟ้าช็อต หนึ่งสองห้าสองจะเป็นแบบยงจีออกมาครับ ระเบิดแสงโอ้โห ฟันต่อเนื่อง เออ เอาไปท่าใหญ่มาแล้ว โดนสลัดมากันแล้ว ไม่นะแปลงร่างสิครับ ดูเลือดด้วย พุ่ง พุ่งไปหาคีปก่อนพุ่งไปหาคีปก่อน หลบไป เก็บ skill อยู่ ไขอะกราฟไปแล้วครับหนึ่งโอเคเคลียร์ทีละตัวเลลี่ เลลี่เหรอลำแสงที่คาด ลำแสงอิจิจิ ต่อยต่อเนื่อง แล้วพุ่งใส่ เอาอีกฟันต่อเนื่อง มองเห็นกันไหมฟันแบบซีเรียส โชเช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 เช ว่าไง หนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่ work ไหมห้าสี่มันเป็นแบบดูดลงมานะ แล้วก็ลำแสงอิจิจิครับผม เอาไปอีกฟันต่อเนื่องตรงนี้แหละ ผมว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวก่อน นี่แน่ นี่แน่ เก็บ skill แบบนี้แหละ อะไรครับบาร์กี้ ลาก่อน มันอยู่บนฟ้าแล้วมันไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าว่าว่าพลังโจมตีบนฟ้าแล้วจะโดน
見せてやろう。私の底力を。
บาร์กี้ไม่ไหวแล้วบาร์กี้อ่ะบาร์กี้ไม่ไหวแล้วบอกแล้วใครอีกลำแสงพิฆาต ลำแสงเจาะเกาะดีนะ
我々を引かせずしてキャプテンの顔は拝めまいよ。
เฮือ ขอ ขอ skill แป๊บ นี่แน่ ขอ skill แป๊บหนึ่งโอเค skill ได้ละ วิ่งขึ้นมาสวนด้วย ดาบสายฟ้า โอเค ระเบิดพลังก่อนกันตาย เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว ลำแสงซิง ฟันธรรมดา เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปทีละตัวครับ เลลี่เหรอ เลลี่เหรอครับ เลลี่เลลี่ดูทุกคนเข้ามาในนี้ อืม แล้วก็ฟันต่อเนื่อง เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง นี่ยังไม่ไปลำแสงไปไหม ลำแสงก็ไม่ไป ลำแสงก็ไม่ไป ท่าไม้ตาย ดาบลำแสงสายฟ้าความเร็วสูงเป็นไง ชื่ออย่างยาว พอ ลงดิน โอ
ロジャー海賊団のクルーを相手にここまで。
้ย มีสะบัดผ้าคลุมนะท่าแรกสะบัดผ้าคลุมเหมือน
ロジャーが喜びそうだ。
เหมือนอิจิจิเลยดูดิ
俺は海賊王になる男、天下無双の海賊だ。
นะ มาอยู่ตรงคีย์ไปเยอะครับ ท่าจะได้ออกเร็วๆ เร็วอยู่ไหมว่าเร็วอยู่นะ
今回のライブはエンドレス。
ว่าเร็วอยู่นะ ใครล่ะโซโร โซโร นี่แน่หนึ่งสองสามหมัดสายฟ้า หนึ่งสองสามสี่วันนี้บนดิน อันนี้ท่าบนดินครับ ลำแสงพิฆาต ว่าไง ว่าไงครับ มาเยอะๆดิแน่จริงมาเยอะๆดิฟันความเร็วสูงโอ้โหเป็นนักดาบก็ต้องโดนอย่างนี้แหละ ลงมาเอ้ยขึ้นไปทำไม นี่แหละ โดนไหม ท่าไม้ตายเลยนะ
光月おでんの剣に
มอบท่าไม้ตายให้เลยนะแปลงร่างก็ได้
手加減はない。
เพื่อความต่อเนื่อง
行くよ。
เดี๋ยวก่อนนะท่าแรกมันไม่ค่อย work ดูนะดูท่าแรก ท่าแรกเหมือนเรียก คุณพี่ชายออกมา เอาไปเลยเห็นมึน เห็นใครมึนไม่ได้เลยฟันต่อเนื่อง เอาให้โจมตีให้ตายเป็นตัวตัวเหรอ
誰であろうと私がやっつける。
ซันจิว่ะ ซันจิว่ะ ซันจิว่ะเฮ้ยมา เอาให้ตาย เอาให้ตาย ยังอีกเหรอฟันต่อเนื่องอีกซันจิฟันต่อเนื่องใคร
破壊力、
ยาโมโตะ
悪魔のごとし。
ยาโมโตะทำไมต่อยแล้วมันออกมาข้างนอกวะ หนึ่งสองนี่แน่ นี่แน่
ここで立ち上がらずして
มากันเยอะๆลำแสงพิฆาต
僕は光月おでんを名乗れない。
ต่อยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องท่าไม้ตายซิงเอาท่าไม้ตายยังไม่เสร็จท่าธรรมดาไปก่อน เออ ท่าไม้ตายยังไม่เสร็จครับรอก่อน เสร็จแล้วโดนไหมสองตัวอยู่ตรงหน้า ไปว่ะเหลือซันจิว่ะ เหลือซันจิว่ะ
しまった。
เหลืออุตะ
ここまでか。
โอ้อุตะแม่ง อุตะไม่ยอมไปอยู่ตรงคีปว่ะ นี่แน่ลุมลุมเข้าไปดิ ลุมเข้าไปดิครับฟันไปแล้วไปแล้วเหลือเธอ เหลือเธอคนเดียวแล้ว นี่แน่พุ่งเขาใส่ได้ไหม พุ่งเขาใส่ได้ไหม ไม่ยอม ฟันต่อเนื่อง
私の邪魔をするなら
เฮ้ยผมเห็น ผมเห็น
覚悟して。
มีดาบตรงนี้เก็บดาบก่อนโอเคเก็บดาบได้แล้ว เก็บดาบได้แล้วเป็นไงล่ะทะลุเกาะ ฟันความเร็วสูงกระเด้งออกไปดิ ท่าสามท่าสาม รู้สึกท่าสาม ถ้าตัวละครที่อยู่บนฟ้ามันจะโดน โดนดันไป ฟันโชเชโชเชโชเชเชเรียบร้อยเสียเวลานิดนึง ไปได้ ลูฟี่ละคราวนี้แหละ
なんでこんな目に。
จะนานหน่อย ลูฟี่จะนานหน่อย หนึ่งสองห้าสอง เอาไปลำแสงของอิจิจิของข้า ของพี่ชายข้าเอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เห็นนะไม่ไปว่ะ เอาไปท่าไม้ตาย โหลดเสร็จต้องใช้เหมือนไม่โดนเว้ย เหมือนไม่โดนเว้ย นี่แน่ท่าหนึ่งท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งก็ดีลำแสง
すべて出し切ってやるさ。
เออ ทำไมเลื่อนไม่ค่อยขึ้นเลยวะ มานี่เลยรอ
少しはやめ楽に。
เอาไปนี่นะ แชมพูแชมพูแชมพู แชมพูแชมพูท่าไม้ตายซิง ลำคาญรอครับจัดการมันก่อนเลยคนแรก เอ้ยโอ้โหอยู่ดีจะมาใช้ท่าไม้ตายใส่ มานี่เลย มานี่เลย โอ้คิดยังเลือดเต็มอยู่เลย ช็อต โดนหมัดสายฟ้าไปดินี่เนี่ยสะบัดพระคุมใส่ สะบัดพระคุมใส่หน้าแปลงร่างแป๊บ เอาไป ฝันความเร็วแสงธรรมดาจะตายเฮ้ยเฮ้ยจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
面白くなって
ระเบิดแสงปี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 
勝負ってのはこうでなきゃな。
ท่าไม้ตาย ทำลายเกาะโชเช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  มันควรจะตายนะรอดีมากตายแล้วเดี๋ยวลูฟี่ไว้ ลูฟี่กับคิดนี่ว่ะ แล้วคิดไปไหนวะ
どうにもならねえ。
มานี่เลยท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งใส่ ฝันความเร็วแสงใส่ลูฟี่ คิดดีกว่า คิดดีกว่าคิดมาก หนึ่งสองสามท่าไม้ตายมันนานจังวะ อ่ะลูฟี่มา ไปยืนใกล้ๆกัน ไปยืนใกล้ๆกัน จะได้ตายคู่ แบบสวยงาม ลูฟี่โดนจัดการแล้วเหลือเจ้าคนเดียว อะไร อะไร อมตะก็ช่วยไม่ได้หรอก มัดสายฟ้า ไม่เป็นไรเลยวะ มัดสายฟ้า กระโดดใส่ เอาไปลำแสงอิจิเรียบร้อยงาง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 งา รู้สึก พี่น้องกันมันก็ท่าคล้ายๆกัน
お前の破天荒っぷりはよくわかった。
แต่จะมีความสามารถพิเศษของแต่ละตัว
ここまでやられて
อันนี้จะเป็นแนว
黙ってられるか。
ฟันความเร็วสูง อันนู้นลำแสงอิจิจิลำแสง อันนี้ ดาบสายฟ้า ดาบสายฟ้าพิฆาต ฟัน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 จะตายด้วยเกือบตาย นี่คือท่าใหญ่ของผมครับ ระเบิดพลัง
面白い戦いになりそうだ。
ฟื้นเลือด จังหวะนี้ฟื้นเลือด
生きててこその殺し合い、
พุ่งเข้าใส่นี่แน่พุ่งเข้าใส่อาจตายได้นะ
始めようか。
ลำแสงพิฆาต นี่แน่นี่แน่นี่แน่แล้วตัวเราไปไหนวะ
まさかこれほどとは思っていなかった。
ท่าแรกนี่ตัวเราหายไป
私も全力で相手させてもらうぞ。
ฟันความเร็วสูง เออ ท่าไม้ตายมันโหลดนานจังวะ โอ้โห
好き放題やってくれたな。
ปางตายมาแล้วเหรอ ท่าไม้ตายมา
今度こそ俺のげんこつを食らわせてやる。
ก็ต้องรีบฟัน เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เอาแบบว่าท่าไม้ตายโหลดเร็วมา
ロジャーの右腕として
หนึ่งสองสามสี่
あまり無様な戦いはできんな。
ท่าสี่ท่าสี่ ตึมแล้วก็ฟันต่อเนื่องต่อไงคอมโบคอมโบท่าสี่
なんというやつだ。
หนึ่งสองสามสี่
俺の拳が効いておるのか。
นี่ท่าสี่ มันจะดูดทุกอย่างเข้ามา นี่ไงแล้วก็ฟันต่อเนื่อง
やるじゃない。
โอ้จะตายจะตายจะตาย
その強さ、もっと見せてみろ。
แม่ง แรงเหลือเกินแรงเหลือเกินลำแสงอีจิช่วยด้วย พอเราปล่อยอีจิไปแล้วเรานี่ได้เลยอ่ะ หนีได้เลยอ่ะ ไหนอีจิลำแสง ได้อยู่ไหม อะไรครับความเร็วสูง ความเร็วสูงก็ต้านทานไม่ได้นะ เฮ้ยซิง นี่เลยเอาไปดาบความเร็วสูงของจริง
なんとも呆れた暴れっぷりだな。
มีของเก๊ของจริงระเบิดพลังแป๊บ
それでこそ海賊王無双を目指す者。
หนึ่งสองสามสี่โอ้จะตายจะตายจะตาย
ここまで追い詰められたのは久々だぜ。
โอ้โหแม่งเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเว้ย
だがこの戦い、勝つのは俺だ。
เอาเรื่องเว้ยฟันต่อเนื่อง ลำแสงพิฆาต โอ้โห ดูเลือดไม่เคยเต็ม กระโดดใส่สักทีนี้นี่นะกระโดดใส่สักที เอามาให้ตาย ใครเข้ามา โดนฟันทิ้ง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 อะดิ
勝ちを確信するにはまだ早いわ。
เอาดิ นี่แน่
からが本番だ。
นี่แน่ นี่แน่
覚悟せい。
หลบ แล้วก็ฟันธรรมดา ฟันธรรมดาเป็นไงล่ะครับกระโดดใส่สักทีปึ้งแล้วก็หลบ กระโดดใส่ทีแล้วก็หลบ ลำแสงหน่อยพี่ชายเยี่ยมมากพี่ชายเหมือนอยู่ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ ช็อตแล้วก็ฟันต่อเนื่อง แบบคอมโบ แล้วก็ท่าสี่ มารวมกันตรงนี้ แล้วก็ ตึมตามด้วยท่าไม้ตาย โชเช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  ว่าไงฟันแบบ เกือบเหมือนท่าไม้ตาย
なんて
ลำแสงหน่อยครับ
海賊王無双の座に挑むだとある。
ปรีซึมหลบหน่อย ขอคีบแป๊บหนึ่ง ขอคีบอีกแป๊บหนึ่ง นี่แหละชนทีเดียวดองซะ ไม่ดองก็โดนลำแสงไปซุ่ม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  ระเบิดพลังเพื่อความชัวร์ว่าเราจะไม่ตาย เอาไปเลยลาก่อนทั้งสองคน ไม่แน่ เรียบร้อย
やられた。今日は引くが
ยังโหด
次は逃がさんからな。
ไงล่ะ ลอย ลอยอยู่กลางอากาศ
今日のところはお前の力認めるしかない。だが次はこうはいかんぞ。お前もまた頂まで上り詰めたものか。
เฮ้ยผมว่าเร็ว เร็วกว่าอิจิจิที่เอาท่าไม้ตายไปสองท่าว่ะ
この戦場の勝者となったことを
เอาท่าไม้ตายไปท่าเดียว
誇るがいい。お前との戦い楽しかったぜ。今度は俺が挑戦者だ。
เฮ้ยเข็มขัด
待ってろよ。
เข็มขัดมันเป็นหัวกะโหลกว่ะ ไม่ได้เป็นเบอร์หกสิบหก เอว่ะ
ここまでやるとは驚きだぜ。
ถือว่าเร็ว เฮ้ย เอาตั้ง skill set นี้มาถือว่าเร็วอยู่นะ แต่ก็เร็ว ยี่สิบ นาทีไม่ได้ ได้ประมาณนี้ ภาคกลางอากาศ จะเพิ่มท่าอะไรเข้าไปอ่ะ กันกระตุกเหรอ กันกระตุกเอาเป็นท่าอะไรเข้าไป แต่มันก็กระตุกอยู่ดีนะ <laughs> มอนเตอร์มันเก่ง เฮ้ย แต่ใช้ได้ ทำเวลาดีอยู่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิป ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ